เรามีหัวข้อเหตุการณ์ร้ายการดูดวง จะเกิดสามเหตุการณ์ร้าย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน จนถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สามเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้น เรื่องที่หนึ่งเกิดขึ้นแล้วนะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย ก็คือรถบัสไฟไหม้ มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบห้า คนตามข่าวนะครับ วันนี้สดๆ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ สามสิบ เอ่อ วันที่หนึ่ง หนึ่งตุลาคมแล้วเหรอครับ โอ้ ยี่สิบแปด กันยาถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคม จะมีสามเรื่องใหญ่เกิดขึ้น แล้วผมบอกแล้วว่าผมไม่ใช่เรื่องใหญ่เกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ คือมีเรื่องน้ำท่วมแน่นอน แต่ผมพูดถึงสามเรื่องใหญ่ที่ เป็นเรื่องที่คนทั้งประเทศหดหู่แล้วก็เศร้าสลดแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว เรื่องที่สองคือตึกถล่ม ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีมันมีสามเหตุการณ์เกิดขึ้น เขาเรียกว่า สิ่ง ก่อสร้างชิ้นใหญ่ จะพังทลาย จะพังทลายเป็นเป็นเรื่องที่ ระดับประเทศและกันระดับโลก เรื่องแรกผ่านไปแล้วนะ วันนี้วันที่หนึ่งตุลาคม ก็จริงๆอยากจะพูดเยอะแต่วันนี้ต้องออกมาพูดละ ก็ก็คือการไฟไหม้ก็คือไฟคลอกเนาะ การสูญเสียเด็ก เล็กชั้นอนุบาล ชั้นประถมหนึ่ง แล้วก็ ก็น่าสงสารต้องขอแสดงความเสียใจ แต่อีกสองเรื่องก็จะเกิดขึ้น เขาเรียกว่าตึกพังถล่ม เป็นข่าวใหญ่นะ บอกไว้เลยว่านี่คือข่าวใหญ่ ผมก็ไม่อยากจะพูดมาก แต่ต้องทำนายดวงเพราะผมเป็นหมอดู โปรดใช้วิจารณญาณ อย่างสุดท้าย จะมีสนาม สนามนะครับ หรือสวน ว้าว เกิดเหตุร้ายเกิดขึ้นที่นั่น ผมพูดมากไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันจะไปไปเปลี่ยนดวง แต่ผมแค่ทำนายดวงว่ามีสามเรื่องใหญ่ที่นอกเหนือจากน้ำท่วมใหญ่ อันนี้เป็นเรื่องที่แบบ ไม่มี คือเป็นเรื่องเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับน้ำท่วมแล้วกัน ที่วันแรกที่ผมพูด และ ผมพูดมาก่อนหน้านี้ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสักเจ็ดวัน ว่า วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคม ฟังข่าวใหญ่ จำไว้นะ ผมพูดไว้ว่าฟังข่าวใหญ่ ใหญ่มากๆ ใหญ่ระดับประเทศ แต่ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไร เป็นการสูญเสียแล้วกัน ทั้งสามเหตุการณ์นี้มันคือการสูญเสียคน เป็นการสูญเสีย คนจำนวนเยอะๆในที่เดียวกัน ยี่สิบแปด กันยาถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคม ลองลองดูแล้วกันติดตามข่าวก็ไม่อยากให้เกิดหรอกครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับผมหมอแกนกายสิทธิ์หรือหมอแกนโพเพทัสคนเดียวกันนะครับ รับดูดวงด้วยแต่คนที่ดูก็คือต้องมีบุญสัมพันธ์กันนะครับ ไม่กู้ไม่ยืมไม่ขอไม่ลำบากใจอย่าเอาเงินที่มีใช้จ่ายอยู่ปกติทุกวันมาดูดวงนะครับ ผมไม่รับ ถ้าไปดูคนอื่นโอเคแล้วแต่เขาแต่ผมจะไม่รับการดูดวงถ้าลำบากใจลำบากกายลำบากเงินในกระเป๋า ฉะนั้นคนที่พร้อมเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าอยากจะดูดวงก็ผมก็ดูฟรีอยู่แล้วก็ติดตามได้ในช่องของผมนะครับช่อง Popatas Thailand หรือหมอแกนโพเพทัสหรือใน TikTok ก็ได้นะครับ